สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ Mazda BT-50 Pro นะครับ รถปี 2014 จด 2015 เครื่อง 2002 เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ กระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับเก็บไฟฟ้าด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นหัวบันไดนะครับ หัวบันไดไม่มี ผมขายตามสภาพนะครับ ไม่มีบริการหลังการขาย ตัวนี้เป็น Freestyle Cab ครับ แคปเปิดได้ ภายในสวยครับ รถได้เดิมครับ สีสันโดยรวมสวยงามครับผม มีรอยขีดข่วนบ้านตามการใช้งานนะครับ ตรงนี้จะมีรอยครูดมานะครับ ด้านหลัง ภายในยังใหม่ดูใหม่อยู่นะครับ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 215,200 กว่ากิโลนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับ ขาหน้าเดิมครับ ขาหน้าเดิม น็อตฝากระโปรงไม่ขยับครับผม โลโก้มาสด้ายังอยู่ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับ ขาหน้าเลขขาหน้าอยู่ครับ รถได้เดิมครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ แนะนำให้ท่านมาทดลองขับ และตัดสินใจซื้อด้วยตัวของท่านเองนะครับ คันนี้ติดแบ็คลิสต์ใช้เงินรับรถอยู่ 8,000 บาทครับ กรณีลูกค้าพักอยู่บ้านทะเบียนบ้านตัวเอง ไม่ใช้คนค้ำครับ หากท่านลูกค้าที่เช่าบ้านอยู่ ต้องใช้คนค้ำ1คนตามที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ เดี๋ยวผมไปสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ รถเครื่อง นิ่มๆนะครับ แอร์เย็นนะครับ กระจกขึ้นลงได้ปกตินะครับ พับเก็บ ได้ปกตินะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้เพิ่มเติมนะครับ โทร 0823060652 Line ID พุทธรัตน์ PHUTARAK นะครับ รถอยู่ในตัวอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับ สามารถมาทดลองขับได้ คันนี้ราคา 228,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถ มาทดลองขับได้นะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดครับ ติดแบ็คลิสต์ ไม่เช็คแบ็คลิสต์ ติดล่าช้า ติดแท็กซิ่ง ดาว 8,000 บาทนะครับ กรณีที่ อยู่ตามทะเบียนบ้านไม่ใช้คนค้ำนะครับ ลองมาทดลองขับดูครับ ราคา 228,000 บาท พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ